สวัสดีครับวันนี้ก็จะไปทำทางในไร่ครับ ก็เอาเจ้ารถขุดจิ๋วกับ สามล้อดัมไปครับเอาไปย้ายดินครับ ย้ายดินในไร่มาใส่ตรงทางครับรถมันวิ่งไม่ได้แล้วครับน้ำมันกัดเซาะ รถจะตกทางครับ เดินทางไกลครับเลยต้อง นำไปแบบนี้ครับ ลากสามล้อไปครับ ครับก็ กำลังจะออกเดินทางแล้วครับ ครับก็ เดี๋ยวจะใช้รถกระบะลากไปครับ สามารถวิ่งได้เร็วกว่าสามล้อวิ่งไปครับ สามล้อก็ใส่เกียร์ว่างไว้ครับ ครับก็ ทำการลากไปครับ ครับก็เดี๋ยวก็ไปเจอกัน ที่ไร่อีกทีครับสวัสดีครับ ครับก็เดินทางมาถึงไร่แล้วครับ สามล้อเอาลงแล้วครับตอนนี้กำลังเอารถขุดจิ๋วลงครับ ลงโดยใช้บันไดครับ ครับก็ลงลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะ ขุดดินบริเวณนั้นใส่สามล้อแล้วมาดั้มใส่ทางตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทางที่ถูกน้ำกัดเซาะครับ ซึ่งรถ ซึ่งหน้าฝนพอฝนตกมันจะลื่นครับแล้วรถมันจะไหลตกข้างทางครับ ก็ บริเวณนี้ครับ นี่ครับ บริเวณนี้ครับ อาจจะมีหญ้าบังบ้างครับมองไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับน้ำกัดเซาะครับ มันเอียงอยู่ครับ นี่ครับ พอฝนตกหน้าฝนมันพอมันจะลื่นครับรถอาจจะไหลตกข้างทางได้ครับ นี่ครับ บริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวจะตักดิน มาใส่ครับ แล้ว ต้องใช้ รถขุด ใช้รถขุดจิ๋วดันปรับระดับครับ ก็วันนี้ไม่ได้พารถไถมาครับ ก็เอาแค่ รถขุดจิ๋วกับสามล้อมาครับ ก็ จะเห็นได้ว่ามันเอียงครับ รอยล้อรถก็วิ่งอยู่ตรงนี้ครับ มันจะไหลตกข้างทางได้ครับ พอเวลาฝนตก นี่ครับ ครับ ก็ นี่ครับ มันเอียงครับ ถูกน้ำกัดเซาะครับ นี่รอยเจ้า ข้างข้างไร่เขาทำไว้แล้วครับ เอาอะไรมากันดินแล้วตักดินมาใส่ แต่พอฝนตกมันก็พังอีกครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมาเอารถมาก็ทำเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูตอนกำลัง ตักครับ ครับก็นี่ครับทำการตักครับ ตักดินใส่สามล้อครับ สามล้อคันนี้ดัมได้นะครับ ใช้ไฮดรอลิกดัมได้ ถือว่ามีไว้ใช้ก็ดีเหมือนกันครับ เอาไว้ย้ายดินเล็กๆน้อยๆในพื้นที่ได้ครับ แต่ถ้าย้ายดินไกลๆคงไม่ไหวครับ เพราะสามล้อมันวิ่งช้าครับ กี่ตักก็ไม่ได้นับครับก็เอาแค่กะกะเอาครับ จะออกตัวไหวหรือเปล่าครับเพราะฝนมันเพิ่งตกครับมันชื้นๆอยู่ด้วยครับ บายก่อนก็ เดี๋ยวจะใช้สโลใส่สโลครับ ใส่สโลทั้งสามต่อเลยครับ จะออกตัวไหวหรือเปล่าครับ ดินมันน่วมด้วยครับแล้วดอกยางเป็นดอกลายรถไถครับลายก้างปลาครับ ดอกบั้งครับเลยทำให้ค่อนข้างหนักตอนออกตัวครับ
ก็จะรู้เนี่ยรถใช่ไหม
ดึงไว้ทรายไปแล้ว ออกตัวไหวหรือเปล่าครับ ควันไหลครับเครื่องมันเริ่มหลวมแล้วด้วยครับ ขนาดใส่สโลสามต่อก็ยังหนักเครื่องอยู่เหมือนกันครับ ต้องถอยหลังไปครับ
ไปอยากเข้า
กำลังเครื่องมันน้อยก็ต้องแบบนี้แหละครับ ครับก็ทำการถอยมาครับเดี๋ยวจะมาดั้มใส่ บริเวณนี้ครับ มันเป็นดั้มใช้ไฮดรอลิกนะครับ อุ้ยค่อนข้างอันตรายครับ ล้อหน้ามันฝางด้วยครับ มาอีกมาอีก อ่าพอ อันนี้จะทำการดั้มครับ ยังไม่ได้ทำ ยังไม่ได้ซื้อเบรกมือมาแปลงใส่ครับ เกียร์ซี พากไปข้างหน้า พากไปข้างหน้า แล้วใส่เกียร์เดินหน้าด้วย ใส่เกียร์เดินหน้า เกียร์เดินหน้าเกียร์เดินหน้า ใส่เกียร์เดินหน้าด้วย ควันไหลเลยครับเครื่องหลวมครับ อ่าก็นี่ครับทำการดัมครับเมื่อกี้ลืมปลดสโลว์ครับมันช้าเกินครับ นี่ก็ใส่สโลว์ไว้ต่อหนึ่งครับ ที่จริงต้องปลดสโลว์ให้หมดครับ ถึงจะดัมเร็ว ควันไหลเลยครับเครื่องมันหลวมแล้วครับ คอยเติมน้ำมันเครื่องเอาครับ จะออกหรือเปล่าครับ ด้านท้ายรถมันสูงด้วยครับ ดินไม่ออกครับเจอปัญหาแล้วครับท่านผู้ชม ดินไม่ออก <laughs> อ๋อออกครับ เมื่อกี้ไม่ได้ปลดสโลว์ต่อหน้าครับเลยทำให้รอบการปั่นปั๊มไฮดรอลิกมันช้าไปครับ มันกระบอกมันยังชักไม่สุดครับ ต้องปลดสโลว์ให้หมดทุกต่อครับ ตอนเวลาดัม ครับก็เป็นอันว่า เที่ยวแรก ก็ผ่านไปด้วยดีครับอาจจะงงหน่อยครับคนขับไม่ได้ขับนานครับ อาจจะงงครับเกียร์เกียร์สโลว์มันเยอะเกินครับ คันเกียร์มันเยอะเกิน ครับก็ หลังจากที่เอารถขุดจิ๋วขุดใส่สามล้อขุดดินใส่สามล้อมา เทดัมไว้ครับประมาณ แปดเก้า เที่ยวครับ ก็ผลงานที่ออกมาก็ได้ประมาณนี้ครับดินที่ได้ครับก็ถือว่าเยอะอยู่พอสมควรครับ ก็เดี๋ยวก็จะใช้เจ้ารถขุดจิ๋วดันครับก็ไม่ได้เอารถไถมาด้วยครับ ก็แปดเก้าเที่ยวก็ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ได้ดินเยอะอยู่พอสมควรครับ เป็น ดินทรายครับ นี่ครับได้ดินประมาณนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็ทำการใช้รถขุดจิ๋วเกลี่ยครับ ครับก็ ถ้าไงก็คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ